ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ อี พี สามสิบห้า เล่มสาม ตอนที่ สามจุดสี่ ชื่อตอนว่า พระพุทธเจ้า ในตอนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธเจ้า ว่าท่านได้ตรัสรู้สิ่งที่เป็นบทแห่งชีวิต ธรรมะที่ไม่เคยมีใครเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งมาก่อน แต่พระองค์ก็ยังลังเลว่าจะสอนธรรมะที่ไม่มีใครเคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนี้ดีหรือไม่ แต่ในที่สุดเมื่อท่านต่อสู้กับมารในจิตใจได้ พระองค์ก็ตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อเทศนาธรรมให้กับประชาชนท่ามกลางความไม่เข้าใจเหล่านั้น อี พี นี้ค่ะเรามาเรียนรู้หนทางของพระพุทธเจ้านะคะ จะเข้าใจได้ว่าเหตุใดท่านจึงลังเลในแรก อี พี นี้เรามาเรียนรู้หนทางดังกล่าว ที่เราจะเข้าใจได้ว่า เพราะเหตุใดและอะไรหรือ ที่ทำให้ประชาชนเหล่านั้น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพระราชา หรือนักบวชต่างๆ ที่มีลูกศิษย์มากมาย ยอมเปลี่ยนมายึดถือคำสอนของพระองค์ที่เป็นที่พึ่งได้ในท้ายที่สุด
อริยบุคคลได้ออกจากป่าละเมาะที่อุรุเวลา และเริ่มต้นก้าวเดินไปอย่างองอาจ เพื่อการออกไปเทศนาธรรมท่ามกลางประชาชนที่ยังหลงผิดนั้น แสงสว่างอันเจิดจ้าและลานตาได้สาดแสงย้อนท้องฟ้า ก้อนเมฆ ป่าไม้ และแม่น้ำเป็นสีทองอร่ามตา สายลมที่พัดเป็นพักๆ พัดผ่านมาทำให้ใบไม้ของต้นไม้ต่างๆเกิดเสียงเบาๆ เสียงดังกล่าวทำให้รู้สึกได้ว่าเป็นเสียงอันไพเราะแห่งการอวยพรให้โชคดี ในการเริ่มออกเดินทางของพระองค์ พระศากยมุนีพุทธะทรงคิดว่าจะเทศนาธรรมนี้ให้แก่ผู้ใดดี ทรงนึกถึงอาจารย์สองท่านแห่งการเข้าฌาน ผู้มีพระคุณเป็นอันดับแรก แต่ตามข่าวที่เล่าลือ ทำให้ทรงทราบว่า ทั้งสองท่านได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว พระองค์จึงเสด็จ ตรงไปยังจุดหมายปลายทางที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งอยู่ใกล้ชานเมืองพาราณสี ที่ซึ่งผู้บำเพ็ญเพียรจำนวนมากมาชุมนุมกัน และที่ป่านั้น ครั้งหนึ่งเคยเป็นป่าแห่งการบำเพ็ญทุกรกิริยาของหมู่บ้านอุรุเวลาด้วย ซึ่งพระองค์ เคยได้ยินว่าที่นี่ มีผู้บำเพ็ญทุกรกิริยาห้าคนที่ได้เพียรพยายามพร้อมด้วยกันกับพระองค์ด้วย จึงคิดว่าจะเทศนาธรรมให้แก่พวกเขาเป็นกลุ่มแรก โดยจะสอนกฎแห่งชีวิตที่พระองค์ทรงตรัสรู้ให้แก่เพื่อนๆเป็นอันดับแรก ระยะทางในการเดินทางสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้น เป็นระยะทางเต็ม สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่พระองค์ก็ยังคงก้าวพระบาทเสด็จต่อไปด้วยพระทัยที่เต้นแรง เมื่อถึงที่นั่น เพื่อนทั้งห้าคนกำลังบำเพ็ญทุกรกิริยากันอยู่ คนหนึ่งในนั้น ได้สังเกตเห็นเงาร่างคน คนหนึ่งอยู่ไกลๆทางด้านโน้น ซึ่งก็คือพระศากยมุนีพุทธะนั่นเอง เขาจึงตะโกนขึ้นมาว่า
เฮ้ย หนุ่นโคตมะไม่ใช่หรือ จะมาทำอะไรกันที่นี่ล่ะเนี่ยฮะ
อีกคนหนึ่งก็พูด และถ่มน้ำลายดูถูกว่า
เฉพาะโคตมะเท่านั้นนะที่อดทนกับการบำเพ็ญทุกขกิริยาที่ดุเดือดเข้มข้นได้ พวกเราต่างก็คิดว่าเขาจะได้รับการรู้แจ้ง แต่แม้กลับมาละทิ้งการบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างกระทันหันเสียนี่นะ ในที่สุดก็คงอยากได้รับความเพลิดเพลินสุขสบายสินะ ผู้ชายเช่นนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับพวกเราหรอก ไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นยืนหรือให้การต้อนรับคนแบบนี้หรอกนะ
ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งห้าคน ต่างนั่งลงปิดปากเงียบ ปิดปากเงียบ ปิดปากเงียบ และเบนสายตาที่เย็นชาไปที่พระศากยมุนีพุทธะ ซึ่งกำลังเสด็จเข้ามาใกล้พวกเขา เมื่อได้เห็นพระศากยมุนีพุทธะที่มีความองอาจสง่างามยิ่งนัก และเมื่อพระองค์ทรงเผยรอยยิ้มและเริ่มตรัส เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็กลับลุกขึ้นยืนโดยไม่รู้ตัว
ด้วยพลังพลังพลังค่ะ พลังที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดที่ไม่อาจจะทำให้เมินเฉยเช่นนั้นได้ค่ะ และเป็นพลังที่อยู่ในน้ำเสียงดังกล่าวของพระศากยมุนีพุทธะ พระองค์นั้นตรัสถึงเรื่องการรู้แจ้งอันยิ่งใหญ่ ที่ตัวพระองค์เองนั้นทรงได้รับมาแล้ว และที่เสด็จมาที่นี่ก็เพื่อจะถ่ายทอดธรรมะอันยิ่งใหญ่ดังกล่าวให้กับเพื่อนๆ ที่ได้เคยเพียรพยายามในการบำเพ็ญทุกขกิริยามาด้วยกันก่อนเป็นกลุ่มแรก แต่ปรากฏว่า พวกปัญจวัคคีย์กลับไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เนื่องจากโคตมะเป็นบุคคลที่ละทิ้งการบำเพ็ญทุกขกิริยาที่ผ่านมา พวกเขาจึงคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ที่บุคคลเช่นนี้จะได้รับการรู้แจ้งอันยิ่งใหญ่ได้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องที่เราพูดนั้น ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่จะมีสักครั้งไหมที่เคยเห็นเราล่าเริงแจ่มใสมีชีวิตชีวาถึงขนาดนี้ ความล่าเริงแจ่มใสเช่นนี้แหละ เป็นสิ่ง ที่มาจากความปิติยินดีที่เราได้รับการรู้แจ้งอันยิ่งใหญ่ พระศากยมุนีพุทธะนะคะ ก็ทรงเล่าถึงความมั่นใจอันยิ่งใหญ่ด้วยท่าทีที่สงบนิ่ง กับทั้งห้าคนที่มองดูพระองค์ด้วยสายตาที่ไม่เชื่อเหล่านั้น
พระศากยมุนีพุทธะนั้น ทรงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับเมื่อครั้งก่อน ประกายแสงแห่งความเชื่อมั่นอันยิ่งใหญ่ เอ่อล้นอยู่ที่พระเนตรนั้น ลักษณะดังกล่าว เปี่ยมล้นไปด้วยความน่ายำเกรง ความเชื่อมั่นในตนเอง และความภาคภูมิใจ สิ่งที่ขจัดเมฆหมอกแห่งความไม่เชื่อและความหลงผิดของผู้คนต่างๆได้นั้น อยู่ที่ความสดใสโชติช่วงของตัวมนุษย์นั่นเอง สิ่งดังกล่าวสามารถพูดได้ว่าเป็นข้อพิสูจน์ด้านความเป็นจริงก็ว่าได้ เมื่ออยู่ต่อหน้าความสดใสของมนุษย์ของพระสักยมุนีพุทธะแล้ว ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งห้าคนก็ได้ละทิ้งการบำเพ็ญทุกรกิริยา และตัดสินใจแสวงหาคำตอบของพระพุทธเจ้าในที่สุด
การเทศนาธรรมของพระศากยมุนีพุทธะนั้นดำเนินไปในแต่ละวัน วันแล้ววันเล่า พระองค์นั้นทรงสอนการดำรงชีวิตอยู่ในทางสายกลาง โดยปฏิเสธความคิดที่สุดขั้วที่เรียกว่าลัทธิสุขนิยมกับลัทธิบำเพ็ญทุกขกิริยาที่ตัดความอยาก ทรงเทศนาแนวความคิดที่เป็นพื้นฐานและอธิบายถึงแนวทางการบำเพ็ญเพียรเพื่อการดำรงชีวิตในทางสายกลางดังกล่าว แล้วในที่สุดวันหนึ่ง โกณทัญญะหนึ่งในผู้บำเพ็ญเพียรก็เข้าใจคำสอนนั้นอย่างถูกต้อง และเปิดเผยการรู้แจ้งให้ทราบ สิ่งนี้ค่ะคือข้อพิสูจน์ว่า ธรรมะที่พระศากยมุนีพุทธะตรัสรู้นั้นเป็นธรรมะที่ทุกคนสามารถรู้แจ้งได้ ไม่ได้จำกัดแค่พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น และสิ่งนี้ ชิดิจิยาโมโตก็ได้กล่าวว่า สิ่งนี้หมายถึงพุทธศาสนา พุทธศาสนาคือการปฏิบัติที่เมตตากรุณาที่ไม่ได้หยุดอยู่ที่ผลประโยชน์ของตัวเองแต่เพียงเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่งค่ะ ขณะที่พระศากยมุนีพุทธะกำลังทรงพักผ่อนอยู่ ปรากฏว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามา คนคนนี้พางก็บ่นพึมพำและคนถอนหายใจว่า ทรมานจริงเนาะ ลำบากจริงหนอ ชายหนุ่มผู้นี้นะคะชื่อยะสะ เป็นบุตรชายของท่านมหาอัครเศรษฐีคนหนึ่งเลยนะคะ ยะสะนั้นได้รับการดูแลปฏิบัติจากสาวใช้มากมาย มีชีวิตความเป็นอยู่หรูหรามาตั้งแต่เกิด แต่จิตใจของเขากลับไม่พึงพอใจ เขารู้สึกถึงความไม่จีรังยั่งยืนในการดำเนินชีวิตที่หรูหราโอ่อ่าเหล่านั้น และคิดเหมือนว่าตนเองอยู่ในป่าช้าเสียด้วยซ้ำไปนะคะ ดังนั้นเขาจึงได้หนีออกจากคฤหาสน์แสนสุขดังกล่าว เดินทางมาถึงสถานที่ของพระศากยมุนีพุทธะ พระองค์เมื่อเห็นก็ทรงเรียกให้หยุดและก็ตรัสว่า ท่านมีเรื่องใดกลุ้มใจอยู่หรือ ตรงนี้เราอยู่นี้ไม่มีเรื่องยุ่งยากเดือดร้อนใดๆ เชิญท่านมาทางนี้ พระองค์นั้นทรงเทศนากฎแห่งชีวิตให้ยสะได้ฟังในทันที ทรงตรัสเกี่ยวกับวิธีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ราวกับจะโอบอุ้มเขาเอาไว้ จากนั้นจึงสอนเรื่องความโง่เขลาของการมีชีวิตอยู่ ที่ถูกทำให้เสียเวลาไปกับความต้องการความอยากได้ ในขณะที่ฟังคำสอนอยู่นั้น ยสะก็รู้สึกได้ว่า จิตใจของเขานั้นได้รับการชำระล้างแล้วอย่างน่าอัศจรรย์
เมื่อทางคฤหาสน์ของยสะได้ทราบเรื่องการหนีออกจากบ้านของยสะแล้ว ก็เอะอะวุ่นวายและอลหม่านกันยกใหญ่ มหาเศรษฐีผู้เป็นบิดาให้ผู้รับใช้วิ่งค้นหาทั่วทุกสารทิศ แต่ตัวเองก็ยังอดรนทนไม่ไหว จึงได้ออกตามหาด้วยตัวเอง จนมาถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่นั่น พวกเขาได้พบกับพระศากยมุนีพุทธะ ที่ได้ทรงสั่งสอนลูกชายของตนเองจนเกิดการเปลี่ยนแปลง พระศากยมุนีพุทธะก็ได้ทรงเทศนาธรรมแก่ผู้เป็นบิดาด้วยเช่นเดียวกัน เขาจึงได้รู้ได้ว่าเพียงแค่ความร่ำรวยและชื่อเสียงนั้น ไม่ใช่เป็นชีวิตของมนุษย์ และตื่นรู้ถึงเส้นทางที่เป็นนิรันดร์ของมนุษย์ จึงตั้งใจที่จะยึดถือพระศากยมุนีพุทธะเป็นที่พึ่ง และอนุญาตการออกบวชของยสะลูกชายด้วย เพราะความที่ยสะเป็นชายหนุ่มที่มีบุคลิกลักษณะดีงาม และออกบวชการออกบวชของเขาจึงได้รับการบอกเล่าต่อๆกันจากเพื่อนสู่เพื่อนภายในพริบตาเดียว พวกเขาก็สนใจอยากรู้ว่าพระศากยมุนีพุทธะเป็นบุคคลเช่นไร และธรรมะดังกล่าวเป็นคำสอนเช่นใด จึงได้พากันไปเยี่ยมพระศากยมุนีพุทธะ และแล้วบรรดาชายหนุ่มทั้งหลาย ต่างก็ทยอยกันออกบวชตามๆกัน มากถึงห้าสิบและหกสิบกว่าคนแล้ว วันหนึ่ง พระศากยมุนีพัทพุทธะตรัสกับศิษย์ทั้งหลายว่า
ภิกษุทั้งหลายเอ๋ย เอาล่ะ มาออกเดินทางเพื่อเผยแผ่คำสอนกันเถิด เพื่อความสุขของผู้คนต่างๆ และเพื่อความสงบสุขสันติของโลก ขอให้ตระเวนไปยังแคว้นต่างๆ และเทศนาธรรม แต่ละคนแต่ละคนควรจะต้องไปตามลำพังคนเดียว ในขณะที่เทศนาธรรมอย่างชัดเจน ด้วยเหตุผลความถูกต้อง และแสดงให้เห็นถึงความประพฤติที่สูงส่ง เราเองก็จะมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านอุรุเวลาที่อยู่ทางโน้น อันเป็นที่ที่เราเริ่มต้นการรู้แจ้งเพื่อเทศนาธรรมด้วยเช่นเดียวกันพระศากยมุนีพุทธะได้ก้าวพระบาทไปยังตำบลอุรุเวลา อันเป็นสถานที่ที่ทรงตรัสรู้ตามลำพังพระองค์เดียว ตำบลอุรุเวลานั้นอยู่ใกล้กับกรุงราชคฤห์ ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ เมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมใหม่ที่มีนักศาสนาและก็นักคิดที่ขึ้นชื่อลือนามอยู่มากมาย และในขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ภายในป่าแห่งหนึ่ง ปรากฏว่ามีชายหญิงหลายคนกำลังวิ่งไล่ตามใครบางคนอย่างบ้าคลั่ง แล้วชายคนหนึ่งก็ถามพระองค์ขึ้นมาว่า ท่านเห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาทางนี้ไหม นางเป็นโสเภณีแล้วก็ขโมยเงินของฉันไป พระองค์ก็จึงตรัสถามเขาไปว่า พวกเธอคิดว่าการตามหาหญิงโสเภณีกับการตามหาตัวเองที่แท้จริง ในฐานะที่เป็นมนุษย์ อย่างไหนสำคัญกว่ากัน หากคิดว่าการตามหาตัวเองที่แท้จริงเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า เราจะสอนวิธีการตามหาตัวของตัวเองที่แท้จริงให้ท่าน พระองค์ทรงสนทนาอย่างอบอุ่น โดยเบนสายตาของพวกเขาจากชีวิตที่ไล่หาความสำราญไปสู่หนทางที่ควรจะเป็นของชีวิต ที่สามารถสร้างความสุขชั่วนิรันดร์ได้แทน พระองค์ทรงเทศนาธรรมและสอนกฎแห่งชีวิตให้แก่ประชาชนทั้งหมด ด้วยการสนทนาเช่นนี้ พวกเขาจึงยึดเอาพระศากยามุนีพุทธะเป็นที่พึ่งหมดทุกคน ขณะนั้นนะคะ พระศากยมุนีพุทธะก็ทรงยืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา พระองค์ทรงรู้สึกได้ว่าณที่ตรงนี้การรณรงค์ต่อสู้แห่งการเผยแผ่คำสอนที่จริงจัง ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การเริ่มต้นเทศนาธรรมให้แก่นักศาสนาสามคนที่ขึ้นชื่อลือนามเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ทั้งสามคนนั้นก็เป็นพี่น้องกัน แล้วก็เป็นผู้นำของศาสนาพราหมณ์ แต่ละคนก็มีลูกศิษย์มากถึง ห้าร้อยคน สามร้อยคน และก็สองร้อยคนตามลำดับ กล่าวได้ว่า นี่คือการท้าทายการโต้วาทีธรรมอำนาจของวงการศาสนา ในยุคสมัยนั้นก็ว่าได้ค่ะ ผู้มีนามว่า อุรุเวละกัสสปะ เขาผู้นี้เป็นพี่ชายคนโตของพี่น้องสามคน แม้จะรู้สึกได้ถึงความถูกต้องของพระศากยามุนีพุทธะก็ตามแต่ท่าทีที่จะรับเอาคำสอนของพระองค์นั้นยังไม่มี ยังไม่มี สำหรับเขามีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองซึ่งอยู่ในฐานะที่สามารถทำให้ลูกศิษย์จำนวนมากมายเชื่อฟังทำตามได้นั้น หากยอมจำนนต่อพระศากยมุนีพุทธะแล้ว จะต้องเสียศักดิ์ศรีเพียงใด ต้องเสียศักดิ์ศรีเพียงใด ดังนั้น วิธีการพูดต่อพระองค์จึงหยาบคายไม่สุภาพ แล้วก็แสดงอากัปกิริยาที่ดูถูกพระองค์ท่านอย่างมากมาย ซึ่งไม่ว่าจะอย่างไร พระศากยมุนีพุทธะก็ยังคงเทศนาธรรมด้วยความสุภาพอย่างถึงที่สุด ด้วยความมั่นใจ ด้วยหลักเหตุผล และเปี่ยมล้นไปด้วยน้ำใสใจจริง ทำให้อุรุเวลกัสสปะนั้น เกิดความเลื่อมใสในบุคลิกลักษณะและอุปนิสัยของพระศากยมุนีพุทธะขึ้นมาทันที และรู้สึกว่า ความหยาบคายชั่วช้าของตัวเองนั้นน่ะ มัวแต่เอายึดในเกียรติและฐานะนั้น มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย แล้วก็ปรากฏเด่นชัดออกมาอย่างน่าสังเวช ในที่สุด เขาก็ได้ตั้งสัตย์ปณิธานนะคะ ที่จะยึดเอาพระองค์ท่านเป็นที่พึ่ง
เมื่ออุรุเวลากัสสปะ ได้ถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนที่ได้ฟังมา ให้ลูกศิษย์ทั้งห้าร้อยคนได้ฟัง พวกเขาก็มีเจตนาแน่วแน่ที่จะยึดเอาพระศากยมุนีพุทธะเป็นที่พึ่ง และได้นำเอาอุปกรณ์เครื่องใช้ในพิธีทางศาสนาของพราหมณ์และอื่นๆไปลอยน้ำ นอกจากนี้ น้องชายทั้งสองคนเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่พี่ชายคนโตยึดเอาพระศากยมุนีเป็นที่พึ่งแล้ว ต่างคนต่างก็พาลูกศิษย์มาและยึดเป็นที่พึ่งด้วยเช่นกัน จากจุดนี้ ลูกศิษย์จำนวนกว่า หนึ่งพัน คน จึงได้กำเนิดขึ้นมาในคราวเดียว เมื่อพระองค์และลูกศิษย์เหล่านั้นได้เสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ ข่าวดังกล่าวได้แว่วมาถึงหูของพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาแห่งแคว้นมคธ ทำให้พระราชาหวนระลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่เคยพบกับพระศากยมุนีพุทธะเป็นครั้งแรกด้วยความอาลัยอาวรณ์ถึง ซึ่งในครั้งนั้น พระเจ้าพิมพิสาร ได้ทรงขอร้องให้พระองค์รับเป็นผู้บัญชาการกองทัพของแคว้นมคธ แต่พระศากยมุนีได้ทรงปฏิเสธคำร้องขอดังกล่าว และ ได้ทูลให้ทราบถึงเป้าหมายที่จะมุ่งไปตามเส้นทางของอริยบุคคล นับตั้งแต่นั้นมาพระราชาก็ทรงเฝ้ารอคอยเรื่อยมา เมื่อได้ทราบข่าวว่า พระศากยมุนีพุทธะได้เดินทางมาถึงที่นี่อีกครั้งก็เกิดความเบิกบาน และยินดีที่พระศากยมุนีพุทธะทรงถึงซึ่งการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ได้ตัดสินพระทัยที่จะยึดเอาพระศากยมุนีพุทธะเป็นที่พึ่งด้วยเช่นเดียวกัน พระเจ้าพิมพิสารจึงได้เสด็จไปเยี่ยมพระศากยมุนีพุทธะและได้ฟังการเทศนาธรรมของพระองค์ เมื่อพระราชาทรงฟังคำสอนแล้ว ก็ทรงตั้งปฏิญาณที่จะยึดเอาพระศากยมุนีพุทธะเป็นที่พึ่งตลอดชั่วพระชนชีพ พระองค์ได้ทรงสร้างอารามและบริจาคสถานที่ฝึกอบรม สำหรับปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเพื่อเหล่าภิกษุทั้งหลายในสวนป่าไผ่ เวฬุวันที่มีชื่อเสียงนั่นเอง